ผ่านนะ ขอให้ไป
เอาออกไม่หมดใช่ไหม
ขอให้ไปเป็นเด็กดีอะรักดาดาไหมมามารักดาดาก่อน
เหลืออีกใบหนึ่งใช่ไหมสามร้อยซอ่ง
รักรักรักก่อนเร็ว
อ้าว
คิวคิวซองมาตรงนี้ได้เท่าไหร่
ไปนี่
หนึ่งสองสามเว็บ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ไม่ได้ของ มันไปฉายไม่ได้ทำไมปั้นได้ทำไมเขาไม่ได้
Happy birthday to you
เออ พี่คิวครับมานี่ลูกมา นี่
Happy birthday to you
เดี๋ยวน้องแบ่งซองหนึ่ง เดี๋ยวลูกมา
Happy birthday
มามาลูกมาลูกมา
Happy birthday
Happy birthday อ่ะพี่ปั้นมา
Happy birthday
Happy birthday to you
เปล่าเปล่าลูกเปล่า
เป่าเทียนลูกเป่าเลย
เปล่า
เป่าเทียนเลยอุ้ยผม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 
เอ้า
เดี๋ยว
ผมผม
อื้อหือ
เดี๋ยวกล่องของหวานเนี่ย
ให้ให้ให้พี่คิวด้วย
โอเค
กันให้อีกสามสี่อันเนี่ย
อ่ะ
น้องไวยพรลูกอ่ะเร็วเร็วอยู่เรื่อยๆอ่ะเร็วกอดกัน
อันละเจ็ดสิบบาท ร้านขนมอันละเจ็ดสิบบาทมีพงเล็กออน
ขอให้น้อง ไปโรงเรียนเร็วๆ สุขภาพแข็งแรง
ได้ไอ้แล้วก็
เรียนเก่งๆตั้งใจครูนะ
ดาเป็นคนบอกมามีเองว่าไม่ต้องซื้อ
โอเคค่ะ
แต่ว่าพี่เจอแล้วเดี๋ยวพี่
โอ้ยน่ารักอ่ะ
พี่คิวมาเว้ยเกิดหนูนะคะสี่ขวบแล้วขอให้หนูเป็นเด็กดีนะคะ
ต่อไปตาหนู
สุขภาพที่ดีนะลูกนะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าไปโรงเรียนให้หนูตั้งใจเรียนนะคะเอาก่อนน้องดี
อาปามีสุขภาพแข็งแรง
แล้ว
ๆเออ
แล้วแล้วขอให้ปาเรียนเก่งๆมีสุขภาพแข็งแรง
เอาดีๆดิ ยังไม่ได้เรียนเลย
แล้วขอให้ปาได้เรียนนะคะ โอเคค่ะ
ปลายมาไงมาเอาแบงค์ร้อยแรกกับปลายอ่ะ
เป็นเด็กดีนะคะ ไหนรักมามีขนาดไหน ไหนรักมามีขนาด
สรุปว่าปลาใครเอาไปวะเนี่ยซองมีแต่ซองเปล่าเฮียมิ
อ๋อ ขอห้าจุดได้ปะขอห้าจุดได้ปะ
พี่คิวเท่าไหร่ก็ไม่พอเนี่ยเตรียมเลยนะเนี่ย
เฮียมิ